ความรักนิดนึงหลังจากที่เคยพูดไปแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะความสัมพันธ์
ตอนนี้ดีค่ะดีมากเลยค่ะก็สบายดีทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ เออปีใหม่ไปไหนกันมาหรือเปล่า
ปีใหม่ไม่ได้ไปไหนเลยปีใหม่ก็อยู่บ้านค่ะ
อืมต่างคนต่างอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
อยู่ด้วยกันค่ะอยู่ด้วยกันก็ไปแวะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไปสวัสดีปีใหม่พี่เขาก็มาสวัสดีปีใหม่ที่บ้านปาเหมือนก็ไปสวัสดีปีใหม่ที่บ้านพี่เขา
อืมคือเจอผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะก็รู้จักกัน
อืมมีของขวัญให้กันไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
เออเออคริสต์มาสก็ไม่มี
คริสต์มาสไม่มีค่ะไม่มีของขวัญ
เออปกติฝรั่งเขาจะแบบให้ความสำคัญกับคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย
กินข้าวค่ะไปกินข้าวกันแล้วก็ไปเที่ยวเล่นกันนิดหน่อยดูหนังอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปค่ะ
อืม พ่อแม่เราเห็นแล้วเป็นไงบ้างคะไฟเขียวกับเขาไหม
โอเคนะพ่อแม่โอเคค่ะ
อืมอืมอืม
ไม่มีใครว่าอะไร
แม่ แม่เราก็โอเคใช่ไหมที่เราจะมีแฟนเป็นแบบชาวต่างชาติ
คุณแม่ก็โอเคค่ะก็คุณแม่ก็สนิทกันกับพี่เขา
เออเรียก
เขาชมอะไรตรงไหนของพี่เขา
แม่ไม่ได้ชมนะคะแต่ว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าพี่เขาเป็นคนมีความสามารถแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูแลมันได้ก็โอเค
พร้อมจะใช้คำว่าแฟนหรือยังคะ
เออ
boyfriend ไหม แฟนก็ได้
ก็ถ้าเกิดถามตอนนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะใช้ได้ค่ะ
อืม
อย่างนี้การคบกันครั้งล่าสุดเราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราชอบแบบมีภาพหลุดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะคะคือที่ผ่านมาก็เป็นเพื่อนหมดเลยใช่แล้วก็อย่างพี่นี่หนูก็ไม่ได้ปิดไม่ได้ว่าแบบไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรปิดบังอยู่แล้วก็บอกตรงๆว่าใช่
อืมอืมเขา
ไม่ต้องระวังอะไรไปเที่ยวก็ปกติอะค่ะเป็นแฟนกันก็ไปเที่ยวดูหนังบ่อยบ่อยค่ะ
เออแล้วว่าตอน
ไม่กลัวว่าจะมีภาพแบบไม่เหมาะสมกอดคอหรืออะไรอย่างเงี้ยภาพแบบสวีทสวีทอะไรอย่างเงี้ย
ภาพสวีทหนูไม่ถือว่าเป็นภาพไม่เหมาะสมนะหนูก็ว่ามันก็แบบกับเพื่อนก็ทำได้กับแฟนก็ทำได้เวลาไปดูหนังมันก็เป็นเรื่องปกติที่เขา
ไม่ซีเรียสเนาะ
take care กันเดินคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแล้วว่าตอนนี้ happy มากกับคนนี้เอ อ
happy ดีค่ะ
อืม
จะมีควงมาออกงานอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่น่าจะนะคะเพราะว่าพี่เขาไม่ค่อยถนัดไปงานแล้วก็เกรงใจด้วยแหละเขาคงตื่นคนนะหนู
เออแล้วอย่างงานเราแบบนี้เขาเข้าใจไหมคะเวลารับงานเซ็กซี่อะไรอย่างงี้
น่าจะเข้าใจแต่หนูไม่ค่อยได้รับงานเซ็กซี่นะแต่หนูคิดว่าเขาคงไม่ห่วงหรอกเพราะเขารู้ว่าหนูไม่มีอะไรเซ็กซี่
เออเออ เออแบบชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้จะได้เห็นไหมคะปีนี้
ชุดว่ายน้ำไม่น่าจะนะคะเพราะว่ายังเรียนอยู่ด้วยยังอยากเรียนให้จบก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้น่า
อืม
จะยุ่งเรื่องเรียนมากกว่าช่วงซัมเมอร์
เขารู้ใช่ไหมว่าเราก็แบบดังอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยเขารู้ใช่ไหม
รู้ค่ะรู้
เออแล้ว
ตอนแรกไม่รู้ตอนนี้รู้แล้ว
แต่เขาเข้าใจไหมว่าต้องมีคนมาแอบโพแอบถ่ายรูปเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เข้าใจนะคะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เขินๆนิดหน่อย
อืม อย่างงี้คิดมีคิดจะรับเขามาโฆษณาหรือไทยมีอะไรอย่างงี้เป็นไปได้ไหมคะ พอไหวไหม
ไม่นะคะคือปกติแล้วพี่เขาก็มีให้สัมภาษณ์ตามพวกช่องกีฬาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วคือว่าเขาก็ไปทางด้านกีฬาแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวงการบันเทิงแต่ว่าถามว่าเขาเขินกล้องไหมเขาก็ไม่ได้เขินกล้องนะก็สัมภาษณ์เขาได้เขาก็ดูพูดเก่งเชียวแต่ต่อหน้ากล้องนะ
เออ
แต่ว่าเคยมีบางช่วงที่สัมภาษณ์เขาเกี่ยวกับเรื่องความรักของเรา
<laughs> ไม่ค่ะส่วนมากจะสัมภาษณ์พี่เขาเรื่องกีฬามากกว่าคือว่าพี่เขาเป็นนักกีฬาทีมชาติอยู่แล้วใช่ไหมคะก็ คนที่เขาทำเกี่ยวกับกี ฬาอะไรเงี้ยจะรู้จักพี่เขาดีในวงการกีฬา
เรียกว่า happy เนาะ
happy จ้ะ happy ค่ะ
โอเคอ่ะขอบคุณค่ะ
อัปเดตผลงานนิดนึงแล้วกันค่ะ
ผลงานตอนนี้ก็มีรักนี้ผีคุ้มค่ะทาง Workpoint TV นะคะแล้วก็มีละครเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งกำลังถ่ายทำอยู่แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีคิวถ่ายละครเรื่องนางร้ายสายลับ ก็มีให้ดูเรื่อยๆค่ะ
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์ปีนี้ยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยสักเรื่องเพราะเพิ่งต้นปี <laughs> แต่ว่า
จะมีแล้ว
มีค่ะมีอยู่เหมือนกันอาจมีที่ถ่ายไปปีที่แล้วแต่ยังไม่ได้ฉายด้วยค่ะน่าจะประมาณกลางปีนี้ค่ะ
โอเค